เอาละครับสวัสดีเพื่อนที่น่ารักนะครับมาอยู่ผม Bank Parin นะครับก็วันนี้เรามาอยู่กับคลิป Dogecoin นะครับผมไม่ได้ทำคลิปน้องหมาเลยนะครับไปทำแต่คลิปอย่างอื่นเนาะโอเคนะครับวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงว่าเหรียญ Dogecoin นะครับจะถึง 1 เหรียญหรือเปล่านะครับหรือว่า1ดอลลาร์โอเคนะครับก็วันที่ผมมาอัดคลิปนะครับมีข่าวอะไรต่างๆมาครับเพื่อนที่ถือเหรียญหมาอยู่ผมว่าน่าจะแบบยิ้มออกนะครับแล้วว่าใครที่ดอยอยู่ก็น่าจะแบบมีความหวังที่จะขึ้นไปรับอะไรอย่างนี้โดยส่วนตัวของผมนะครับผมไม่ได้ขาดทุนไม่ได้อะไรนะเพราะว่าผมซื้อ Dogecoin นะครับตั้งแต่ตอนมันประมาณ1บาทนะครับ เฉลี่ยถั่วไปเรื่อยๆนะครับก็ซื้อประมาณ5บาทก็ตัวตรงนี้คือเป็นกราฟของ Dogecoin time frame 15 นาทีก็ถือว่าสวยนะครับถือว่าขึ้นไปสวยเลยมันจะเหมือนที่มันเคยเกิดขึ้นนะครับขอ1วันโอ้โห1วันนี้คือดูไม่ออกเลยครับ4ชั่วโมงน่าจะดูออกสังเกตไหมครับมันคล้ายๆกันเลยแปลว่าอะไรครับภูเขาอีกลูกหนึ่งน่าจะอยู่ที่ตรงนู้น30 บาทแต่ตรงนี้อาจจะขึ้นไปก่อนครับแต่ก็อีกสัก 2-3 วันนะครับมันจะขึ้นไปโอเคเรามาเข้าเรื่องกันนะครับในส่วนตัวคือของผมมันคิดว่า Dogecoin จะถึง1เหรียญหรือเปล่าแต่ผมมองมุมมองของผมนะครับมันถึงแน่ๆนะครับแต่ไม่ใช่เพื่อนๆจะรอ all in แล้วมันจะขึ้นเลยนะครับมันจะเป็นแบบก้าวมันจะขึ้นเป็นขั้นบันไดแต่มันเป็นขาขึ้นแล้วแต่มันก็ยังมีย่อนะมันก็อาจจะมีย่อแต่ตอนเนี้ยถ้าใครดูคลิปนี้อยู่นะครับถ้าผมลงเร็วหรือว่าอะไรเนาะเราสามารถตั้งรับได้นะครับ16นะ15สามารถตั้งรับได้แต่ส่วนตัวของผมจะตั้งรับในหน่วยย่อยด้วยก็ตอนนี้ผมจะตั้งรับนะครับจะเป็น17นะ17แล้วก็เป็น 16.5 นะครับแล้วก็เป็น16นะมันจะได้ประมาณ4ไม้นั่นเองโอเคแล้วนะครับทำไม Dogecoin มันถึงขึ้นนะครับเพราะว่าอีลอน มัสก์นะครับประกาศทวิตบอกว่าเลยนะครับว่าอะไรนะบิตคอยนะครับมันใช้พลังงานเยอะอะไรประมาณนี้คือไม่รับบิตคอยแล้วคนเขาเลยคาดหวังว่าต้องเป็น Dogecoin แน่ๆแต่ส่วนตัวผมคิดนะครับก็ประมาณ 80% นะครับว่าเป็นเหรียญนี้เพราะอีลอนอ่ะคือเขาว่าชอบเหรียญ Dogecoin แต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วเมื่อสมัยก่อนตั้งสมัยต้นถูกๆครับ1สตางค์2สตางค์อ่ะเขาก็ชอบตั้งแต่ตอนนู้นแล้วเพราะมันเป็นมีมหนึ่งที่เขาชอบนั่นเองโอเคแล้วทีนี้นะครับทำไมเหรียญเนี้ยมันจะถึง1ดอลลาร์โดยส่วนตัวของผมนะครับอย่างที่ทุกคนอาจจะคิดว่าเราสามารถคาดเดาอนาคตได้หรือเปล่านะครับอนาคตอ่ะมันไม่มีจริงหรอกเพื่อนๆแต่มันมีพวกข่าวครับผมเนื่องจาก Coinbase นะครับผมอาทิตย์หน้านะครับจะเอา Dogecoin เข้าไปในกระดานเทรดนั่นเองโดย Coinbase นะครับเป็นกระเป๋าหนึ่งนะที่มันนานมากนะครับสมัยก่อนคือมันไม่เป็น Coinbase นะครับแต่ก่อนอ่ะมันจะเป็น coin.th นะเป็นกระเป๋าของ Bitcoin คือเก็บเหรียญแต่ Bitcoin เลยแล้วก็มี Coinbase มาตอนนั้นก็เก็บได้แค่Bitcoin เนี่ยแหละครับแล้วก็เพิ่มมาเหรียญเพิ่มมาเรื่อยๆจริงๆผมทันนะ Coinbase สมัยตอนเปิดแรกๆเมื่อประมาณ 5-6 ปีก่อนนู้นเลยแต่ผมก็เคยเอาเหรียญไปเก็บแต่ผมไม่ชอบฟังก์ชันมันครับก็เลยไม่มีเหรียญทิ้งไว้ลืมอีเมลด้วยแต่อาจจะมีเหรียญ Bitcoin อยู่นะถ้าจำอีเมลได้เดี๋ยวจะลองเข้าไปดูโอเคนะครับก็ประมาณว่านะครับของ Coinbase ครับผมมันร่วงนะครับหุ้นของ Coinbase อะไรเงี้ยนะครับกราฟมันร่วงลงมามันเลยทำให้ในส่วนของ Coinbase อะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วนะครับอันนี้ไม่เกี่ยวกับกราฟนี้นะก็คือมันร่วงลงมาถือว่า เยอะอยู่พอสมควรนะครับ เพราะว่า1คนอ่ะเขาเข้ากระดานเทรดอื่นใช่ไหมเขาไปเข้าไปแนนเข้าไปอะไรเม็ดเงินก็จะเข้าไปตรงนั้น Coinbase เลยเขาเลยต้องรีบครับถ้าเราเดินช้ากว่า เดี๋ยวมันจะขาดทุนไปมากกว่านี้นั่นเอง ขาดทุนในด้านนี้นี่ก็คือขาดทุนลูกค้านั่นเองเนาะโอเคนะครับ ต่อไปจะเป็นไม้ตายที่ 2 ก็คือว่า Amazon จริงๆ ผมมาหาเว็บอีกเว็บหนึ่งไม่ได้นะ ที่มันเป็นผลโหวตครับผมชาวของ Amazon ที่ซื้อของผ่านเว็บนี้นะครับว่า ให้เอาเหรียญเนี่ยไปชำระได้ ส่วนตัวคือผมชอบนะ คือ Amazon อ่ะมันมีค่าเขาเรียกว่าอะไรนะ มันมีค่าธรรมเนียมมีอะไรอยู่แล้ว ถ้าเป็น Dogecoin คือมันโอนเร็วมาก แต่จริงๆมันถ้ามันเอาเพิ่มเข้าไป Amazon ก็ต้องเปลี่ยนใหม่ครับผม 1 มันต้องมีกระเป๋ารับรองเหรียญ Bitcoin นะครับ Ethereum Dogecoin Litecoin นะ4สกุลตรงนี้ก่อนนะครับ ถึงจะเอา Dogecoin เข้าไปได้ คือต้องมีพ่อใหญ่ก่อนอะพ่อใหญ่ก็คือ Bitcoin นั่นเองคอยต้องมา Dogecoin ถึงจะตามมาเนาะโอเค แต่ถ้า Amazon แบบว่าเชื่อมั่นอีลอนอะไม่แน่ครับไม่แน่ สิ้นปีนี้เราอาจจะได้เห็นนะครับ ถ้ายอดขายตกนะ คือแบบสมมุติถ้าLazada หรือว่าอะไรเนี่ยเอาเหรียญพวกนี้เข้ามา หรือว่าเขามองเห็นช่องทางตรงนี้นะ แล้วเขาเปิดไม้ตายก่อนอะผมว่า Amazon ต้องทำตามครับ แล้วก็มีแคมเปญอื่นๆของ Dogecoin อีกเยอะครับ ที่อีลอน มัสก์จะเข้ามาดูแลตอนนี้ก็คือว่าจะทำให้เหรียญเนี่ยครับผมมันมีความเร็วแล้วก็มีความเสถียรมากขึ้นกับผู้พัฒนาเนาะนะครับ ใครก็ลองไปดูในทวิตก็ได้ เดี๋ยวผมจะลองเข้าทวิตให้ดู โอเคครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับทวิตของอีลอน มัสก์แล้วนะครับ ใครที่ยังไม่เพิ่มเพื่อนอะไรนะ ก็ลองมาเพิ่มนะครับ เราติดตามข่าวก็เพียงพอแล้ว <laughs> ดูดิครับ Don't panic นะครับ not เลยล่ะ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ลองมาอ่านได้ จริงๆ ภาษาอังกฤษผมก็ไม่ได้แน่นนะ แต่คือผมก็เห็นในกลุ่มเขาแปลกันนะครับ ก็ตอนนี้เห็นปะคือแบบ อีลอนแบบว่าประกาศอย่างเต็มตัวเลยครับว่ายังไงก็ต้อง Dogecoin จริงๆนะครับ ก็ลองมาติดตามกันได้นะ อีกอันนึงที่ผมติดตามนะครับ น่าจะเป็น SafeMoon มั้ง นะ จริงๆ SafeMoon ผมขอเพิ่มเติม SafeMoon ให้หน่อยละกันนะครับ SafeMoon ตอนนี้คนติดตามนะครับ จะขึ้นไป 700,000 แล้ว เยอะมากนะครับ ยอมรับว่าโปรเจกต์เดือนมีนาเมษา พฤษภาใช่ไหม เยอะมากเลยนะ ถือว่าเป็นการเติบโตที่สุดๆเลย แล้วสิ้นปีนี้ถ้าคนติดตาม 1 ล้านนะผมว่า SafeMoon เพื่อนๆก็ซื้อไว้ได้นะครับ เหรียญถูกนะ ผมแนะนำว่าทยอย DAC ก็ได้ ไม่ต้องไปซื้อทุ่มหน้าตักเท all in อะไรประมาณนี้ ซื้อทีละนิดทีละนิดไปก็ได้ครับ เพราะว่าเหรียญเนี้ยคือมันก้าวกระโดดนะครับ มันก้าวกระโดดก็จริงที่ผมเคยบอกเพื่อนๆไปคลิปผมก็เคยทำแล้วมันกระโดดขึ้นไปสูงมาก แล้วมันก็มา sideway ตอนนี้ก็ sideway อยู่ที่ 800 900 1,000 นะ ก็ลองซื้อกันได้ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ Dogecoin นะครับ อย่างที่ผมพูดถึง คลิปตรงนี้นะครับ ผมไม่ได้มาวาดกราฟอะไรเพื่อนๆดูเลยนะ แต่ผมคิดว่า มันจะเป็นขาขึ้นแบบคล้ายๆกันตรงนี้ครับผม คล้ายๆกันเนาะ แต่คือรูปแบบมันไม่คล้ายกันนะ รูปแบบไม่คล้ายกัน แต่การทำรูปแบบการคล้ายๆกันเห็นปะคนเทไอ้นี่คือแบบมันยังเด้งขึ้นอ่ะ มันยังเป็นรูปแต่นี่คือแบบบาดเลยชกเอื้อแทงเลยแทงสุดหัวใจเลยอะไรอย่างนี้ <laughs> โอเคนะครับ ส่วนเหรียญอื่นๆอ่ะผมก็ไม่ได้มาพูดถึงนะ ส่วนตัวคือผมจะบอกเพื่อนๆอย่างนี้นะครับ ผมซื้อเหรียญเก็บนะครับผมอ่ะเอาไว้ขายตอนที่เดือดร้อน หมายถึงว่าถ้าผมเดือดร้อนเรื่องเงินอ่ะผมถึงจะขายเอากำไรขายนะ แล้วก็เอากำไรมาหมุนต่อนะครับ ส่วนใครที่คิดว่าเงินร้อนเงินอะไรเงี้ย เหมือนกับว่าเราคิดว่าเข้ามาในตลาดนี้แล้วจะทำกำไรนะครับ ผมลองให้เพื่อนๆอ่ะลดคำนั้นลงไปก่อนนะครับ เผื่อกันเราดอย เข้าใจไหม เผื่อเราดอยปุ๊บ ทีเนี้ยมันจะเกิดความเครียด เพราะว่าเงินมันไม่ได้น้อยๆ ส่วนตัวผมอ่ะDogecoin มันร่วงลงมาถึงเนี่ยกำไรผมร่วงลงมาครับทั้งที่สมมติถ้าผมขายตรงเนี้ย นะขายตรงนี้ Dogecoin ขายตรงนี้ผมจะได้ประมาณ 70,000 มั้งครับ แล้วมาซ้อน มา ตั้งไม้ซื้อตรงนี้ก็ได้ แล้วผมก็สามารถทำกำไรขึ้นไปได้อีกระหว่างช่วงตรงนี้ แต่ทำไมผมถึงไม่ขายรู้ไหมครับ เพราะว่า1คือผมขายตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ผมก็รู้ไงมันก็ต้องขึ้นกลับไปอยู่ดี ถามว่าสมมติถ้าเราทำกำไรตรงนี้ได้ไหมก็ได้ ผมก็ขายเฉลี่ยถั่ว เอากำไรมาซื้อนะครับ ผมจะทำแบบนี้ เอากำไรมาซื้อไม้ล่างที่สุดนะเพื่อนๆ อย่าเอาทุน อย่าขายเอาทุนนะ สมมุติถ้าเพื่อนๆซื้อ Dogecoin ได้กำไรมา200นะครับ เพื่อนๆขาย200นะครับ ไม่ใช่ขาย 1,000 นะ 1,000 เก็บไว้นะครับ เผื่อเราการขายหมู ไอ้ที่เราขายหมูคือกำไรเว้ย ไม่ต้องไป มันก็ยังไงมันก็ได้ พอใจในสิ่งที่ได้นะครับ แล้วทีเนี้ยเราจะเกิดอะไรขึ้น เราก็เอา200อ่ะมาตั้งซื้อก็ได้นะครับ ถึงมันจะดอยเราก็ไม่ใช่ซีเรียสนะครับ ถ้ามันขึ้นมาเราก็ได้กำไร2ต่อเลย กำไรต่อหนึ่งก็ไอ้ 1,000 ที่เราซื้อไว้ กำไรต่อที่2ก็คืออะไร เราขายไปในจุดที่เราพอใจนั่นเอง ผมพูดว่าจุดพอใจแล้วกันนะครับ เพราะว่ากราฟอ่ะ มันก็มีดิ่งลงนะ ถ้าเราเข้าไม่ถูกนะครับ ถ้าเราเล่นเหมือนพนันมันก็เหมือนพนัน แต่ถ้าเราเล่นการวิเคราะห์มันก็เหมือนการวิเคราะห์นั่นเองนะ ก็ผมไม่อยากมาวิเคราะห์อะไรนะครับ เผื่อพลาด เพราะว่าในส่วนตัวคือผมไม่ได้วิเคราะห์อะไรเก่งขนาดนั้นแหละ นะ แต่คือคลิปก่อนหน้านั้นนะที่ผมเคยพูดไปเหรียญชิบะนะครับ ถ้าเพื่อนๆย้อนกลับไปดูเนาะ ที่ผมบอกประมาณ 2-3 วันนะครับ Dogecoin มันจะขึ้นนะครับ ถ้าไม่เชื่อลองย้อนกลับไปดูนะครับ เพราะว่านั้นอ่ะคือมันถ้าถามว่ามันเป็นการเดาไหมมันเป็นการเดาเชิงทฤษฎีละกันนะครับ มีจุดสูงสุดนะครับ ก็ ย่อมมีจุดกึ่งกลางนะเพื่อนๆนะ เห็นปะจุดกึ่งกลางมันก็กลับมากึ่งกลางเหมือนเดิมนะครับ อันนี้สูงสุดนะครับ มันก็จะลง 25% นะ ดูแท่ง 4 ชั่วโมงเป็นหลักนะครับ ก็ตั้งซื้อไว้ก็ได้ ถ้าเป็นผมจะตั้งซื้ออยู่ที่ 16.3 นะครับ ไม้ละ 500 แค่นั้นก็พอนะ ผมบอกเทคนิคไว้ประมาณนี้ แต่ถ้าขาลงนะครับ ขาลงอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ควรที่จะถอนซื้อนะ รอให้มันนิ่งๆ แล้วตัดเส้นเขียว ถ้าตัดเขียวเนี่ยสามารถซื้อได้นะ ประมาณนี้ โอเคนะครับ ผมก็ฝาก ประมาณนี้แล้วเนาะนะครับไม่มีอะไรนะครับก็ Coinbase Amazon นะครับก็คือไอเนี้ย Coinbase มาแล้วนะครับแล้วก็ Amazon อ่ะผมว่า 50-50 ละกันแต่ถ้าใครซื้อหรือว่าใครยังดอยอยู่นะครับไม่ต้องขายขาดทุนนะครับไม่มีคำว่าดอยในโลกคริปโตนะครับมีแต่คำว่าอดทนที่เพื่อนๆจะอดทนได้หรือเปล่านะครับการดอยก็เหมือนการรอคอยความรักนะเพื่อนๆหรือว่าการดอยก็เหมือนการอกหักนะครับเดี๋ยวสักวันหนึ่งเราก็เจอความรักเองแหละนะเดี๋ยวก็มีคนมารักเราเองเหมือนเดิมนะครับผมก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกัน ลงทุนอย่างมีสตินะครับผมเอาสตินะครับนำเงินนะอย่าเอาเงินนำสตินั่นเองเจอกันใหม่ในคลิปหน้า see you again next time บ๊ายบายจ้า